สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจิ๊บจอยนะคะ เดี๋ยววันนี้จิ๊บจอยจะมาแนะนำเกม The Sims Mobile ให้รู้จักกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเกม The Sims มาแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเล่นในคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งก็มีหลายภาค ถ้าใครติด The Sims งอมแงมเนี่ย <laughs> ก็บอกได้เลยว่ามือถือก็ไม่แพ้กันค่ะ ติดเหมือนกันค่ะ The Sims Mobile นะ ไปหาโหลดได้ใน Play Store เล่นฟรีด้วย ยกเว้นอยากจะเติมตังค์ แต่ว่าจิ๊บไม่ได้เติมนะ จิ๊บจอยไม่เติมตังค์ ก็จะเล่นด้วยความทรมาน ทำ quest ทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ มาเดี๋ยวมาแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรือว่าเคยเล่นแต่ในคอมพิวเตอร์ แต่ไม่เคยเล่นในมือถือเนาะ เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าไอ้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย ถ้าจะเล่นเนี่ย มันจะต้องทำยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดู ตอนนี้ตัวของจิ๊บเนี่ยก็จะมี2ตัวนี่นะคะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แค่เราแตะไปที่หน้าจอนะ เขาก็จะสลับตัว แต่นี่เขาไป คือเอาไปทิ้งไว้ที่ทำงาน อ่ะ เดี๋ยวไปหาเขาก่อน ไปหาคนนี้ก่อน คือ The Sims เนี่ย มันก็เป็นเหมือนจำลองอะนะ จำลองชีวิตจริงอะนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับแบบเหมือนจำลองชีวิตจริง มีการทำงาน มีการสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรามีตุ๊กตา แล้วเราก็เล่นตุ๊กตาของเรานะคะ เดี๋ยวพาสองตัวนี้กลับบ้านก่อน เอามาทำงานเนาะ อีกคนเป็นสายแฟชั่นค่ะ อยู่บ้านเดียวกัน อีกคนเป็นสายแฟชั่น อีกคนเป็นคุณหมอนะคะ <laughs> เป็นไง อาชีพต่างกัน มา เดี๋ยวจะพาไปแนะนำนะว่าเล่นเกม The Sims เนี่ยทำยังไง ปุ่ม control ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไม่รู้บางทีก็จะงุนงงนะ เราก็เคยงุนงงมา อันนี้เล่นมาได้สักเดือนนึงแล้วกว่าจะรู้เรื่องนะ แต่ก็พอได้เห็นรูปรถไหมคะ ไปคลิกที่รูปรถเนี่ย ด้านล่างซ้ายมือ ปึ้ง แล้วเราก็เลือกบ้านของเราค่ะ เห็นอันล่างไหม เป็นรูปบ้านนะ พา The Sims กลับบ้านนะคะ มาแล้ว1ตัว แต่มันเร็วนะ โหลดเร็ว หรือไม่นะ ถ้าเราอยู่บ้านแล้วเราจะเอาเขากลับบ้านเขาทำงานเสร็จแล้ว เมื่อกี้กดแล้วมันไม่ขึ้นเห็นไหม พอตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วไปคลิกว่าเขาทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเราเรียกเรา call over เขาเลย เรียกเขากลับมาบ้าน นี่เห็นไหม กลับมาบ้านครบ2ตัวแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นเพื่อน ไม่ได้เป็นเพื่อน ไม่พี่น้องกันนะ เป็นเพื่อนกัน เป็นรูมเมทกัน วันนี้ก็จะมาแนะนำว่าทำยังไง ควบคุมยังไงก่อนละกันนะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าจอกดไปที่ตัวไหน ก็คือการควบคุมตัวนั้นนะ อันนี้นี่ผมสั้น อันนี้ผมยาวนะคะ อยากให้เขาเดินไปทางไหนก็จิ้มไปค่ะ จิ้มหน้าจอเขาก็เดินไปแล้วนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูซ้ายมือกันก่อนเลยนะ ซ้ายมือที่มีรูปรถ รูปคน รูปเสื้อ รูปอะไรเนี่ย ข้างบนล็อกไว้ มาที่รูปรถก่อนเลย คลิกรูปรถนะ มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเพิ่มขึ้นมา บ้านหลายๆหลังคือละแวกบ้านของเราจิ้มไป เดี๋ยวให้ดูละแวกบ้าน นี่ละแวกบ้านของเรานะคะ บ้านของเราอยู่นี่ค่ะ อยู่ขวามือข้างบนเลย มี3ตัวนะ แต่งงานแล้วตัวหนึ่ง <laughs> เอาไปแต่งงานมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ ปิดไปก่อน นี่เป็นที่ดินนะ เราสามารถซื้อได้ กดลงไปดูได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ 50,000 บาท เงินเหรียญ แล้วก็ไอ้เงินสีเขียวๆนี่ 1,000 คือมันได้จากการเติมเงินแหละ บ้านหลังนี้น่าจะไปอยู่ได้เลย แต่เรายังไม่อยู่นะ น่าจะแบบทรัพย์สินเราถึงอะทรัพย์สินเราถึงอยู่บ้านนี้ได้ แต่เราไม่ได้อยู่ เราซื้อที่ดินบ้านหลังนี้ไว้เยอะ เราขยายที่ดินไปแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คฤหาสน์ คฤหาสน์ก็จะแพงนิดนึง อย่าสนใจไปต่อ อ่ะ ต่อมาค่ะ รูปคนแล้วก็มีเพชรอยู่ข้างบนเนี่ยนะ พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ต่างๆ อันแรกเลยเห็นไหมคะ กระเป๋ารูปทำงาน งานของเราค่ะ คนนี้เป็นหมอค่ะ เลเวล8และเลเวลเต็มที่ของหมอก็คือเป็น10เนาะ ยังไม่เคยทำให้มันเต็มเลเวลสักทีหนึ่ง ก็เพิ่งลองเล่นเหมือนกัน สนุกดีติดงอมแงมค่ะ <laughs> ไม่เป็นอันตาทำอะไร อันนี้ hobby ค่ะ hobby ชอบออกกำลังกายค่ะ โยคะเลเวล4แล้ว อันนี้ก็เพื่อน roommate ด้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์แค่2เอง แต่ความสัมพันธ์กับแฟนไป4แล้ว มีแฟนเก่าด้วยนะ จะบอกให้นี่ คนนี้แฟนเก่า แฟนเก่าเป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะ หัวใจแล้วก็ แล้วตอนที่แต่งงานกับแฟนคนปัจจุบันนะคะ มันจะมี quest ที่ให้เดินไปบอกเพื่อน3คน เราเลือกเดินไปบอกแฟนเก่า ปรากฏว่า quest การให้บอกว่าฉันจะแต่งงานนะมันไม่ยอมขึ้น เอาสิ มันมีอย่างนี้ด้วยนะ อ่ะ อันนี้เป็นเพื่อนฝูงทั้งหลาย แล้วก็มาดูเมนูข้างบนนะ นี่ อันนี้คนที่เรารู้จัก เราอาจจะยังไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะจิ้มไปได้เนี่ยเห็นไหม เพื่อที่จะโทรหาเขาเราสานความสัมพันธ์ต่อได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ อันนี้เป็นการยกมรดกแล้วก็ความชอบต่างๆของเรา อ่ะ ปิดไปก่อน มาดูอันที่3ค่ะ เสื้อผ้าเห็นรูปเสื้อผ้าไหม กดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะสามารถที่จะแต่งตัวได้ นี่ เปลี่ยนแฟชั่น เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวได้ เห็นไหมคะ DNA นี่คือความอ้วนความผอมนะ เห็นไหม อันนี้สีชื่อต่างๆ รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนได้อีกนะ สมมุติว่าเราแบบไม่พอใจอยากเปลี่ยนลุค อยากเปลี่ยนความอ้วนความผอมได้หมดเลยนะ ย้อนกลับไปนี่ ความอ้วนความผอมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู นี่สมมติอ้วน อ้วนมากเลย ตอนนี้กินเยอะ นี่เลย <laughs> ไม่พอใจฉันอยากให้อินี่อ้วนดำ นี่ทำได้นะ ในระหว่างเล่นเกมอยู่อยากเปลี่ยนรูปลักษณ์ขึ้นมาก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องไปรอเล่นโยคะเหมือนเดอะซิมในคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะ ต้องไปเล่นโยคะลดหุ่นอะไรอย่างนั้นไม่ต้อง อันนี้เปลี่ยนได้ตลอดเวลา เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเพศ เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ เสื้อผ้าก็เปลี่ยนได้ โอเค ไปซื้อก็ได้นะ ซื้อสร้อย ซื้อแหวน ซื้อกำไลอะไรพวกนี้ ได้ อ่ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ DNA ก็เมื่อกี้เปลี่ยนไปแล้วเนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ให้ดูนี่ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่เราแบบ มีอยู่เดิมนะคะ มีอยู่เดิมแล้ว เคยซื้อเคยใส่อยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ย มันก็จะขึ้นมาตรงเนี้ยนะคะ closet อันกลางนะ อยู่ใกล้ๆ DNA แต่ถ้าเป็น shop เนี่ย คือซื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็จะมีให้เลือกหลายแบบค่ะ หลายอย่าง มันก็จะ unlock เรื่อยๆ อ่ะ โอเค พอให้ได้รู้ก็พอแล้วนะ exit ไม่ save อ่ะ <laughs> ชอบการแต่งตัวอันเดิมมากกว่า ขี้เกียจเลือก มา อันสุดท้ายค่ะ ยังล็อกอยู่เลย จิ๊บก็ยังไม่ได้เล่น มันต้อง unlock มันจะ craft นะ มันน่าจะ craft ของอะไรหลายๆอย่างได้ แต่ว่ายังไม่ได้ลอง อันนี้มันแนะนำปุ่มคร่าวๆ ทีนี้เรารู้แล้วแหละ ปุ่มสีปุ่มนี้สำคัญ เสร็จแล้วมาดูนี่ค่ะ นี่ ขวามือเลยนะ เลื่อนมาขวามือ สามเหลี่ยมตรงนี้เปิดมาปุ๊บ นี่ค่ะ ไปปาร์ตี้ค่ะ มันสามารถที่จะไปปาร์ตี้ได้ ไฟล์ปาร์ตี้ เดี๋ยวกดไฟล์ปาร์ตี้นะ อ้าว เดี๋ยว collect ก่อน ไปปาร์ตี้มาเราต้อง collect ใหม่ เก็บสะสม สิ่งที่ได้ต่างๆจากการไปปาร์ตี้ พอเราเนี่ยกดไฟล์ปาร์ตี้เห็นไหม มันจะมีปาร์ตี้ให้เราเลือก ก็เลือกมาเลย เราอยากไปที่ไหนเราก็ไปเลย attend ก็จะไปงานปาร์ตี้ทันทีทันใด เดี๋ยวลองไปก็ได้ค่ะ กด attend อันนึง ถ้า ignore ก็คือไม่ ฉันไม่ไป อันนี้คือไปร่วมงานปาร์ตี้แล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะ เป็นลูกโป่ง ก็จะขึ้นฟังก์ชัน เราก็กดไปเลยค่ะ อยากเล่นเกมกับใคร คุยกับใคร hang out กับใคร จะทำยังไงเนี่ยค่ะ ให้เลือก3คนก็เลือกไปเลยค่ะ นี่คือได้ปาร์ตี้แล้ว เห็นไหม มันจะมีพลังขึ้นมานะคะ พลังในปาร์ตี้ จะเป็นสีม่วง มีหลอดพลังเหมือนในซิมเลยค่ะ ใต้ชีวิตเราเนี่ยมันคือหลอดพลังนะ ถ้าพลังหมดอ่ะ กดที่หลอดพลังที่เป็นเขียวๆเนี่ยค่ะ มันสามารถกินเค้กแล้วเพิ่มพลังได้อีกนะ ในงานปาร์ตี้ กดกลับบ้านดีกว่า พาไปชมงานปาร์ตี้เฉยๆ ทีเนี้ยไอตัวข้างล่างอะค่ะ เป็นซิม เนี่ยเป็นรูปเหมือนม้าเนี่ย ที่มันมีป้ายสีเขียวๆออกมาเนี่ย คือมันมีรางวัลให้เราสะสมแล้วเห็นไหม เราไปงานปาร์ตี้มาแล้วเราแบบได้สะสม ได้เงิน ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สีฟ้าๆนี่มันคือพลังไอ้ level up นะคะ แล้วก็ไอ้ตัวม้านี่มันน่าจะใช้ quest ต่างๆ บางทีก็ซื้อของก็จะใช้ตัวม้า ไม่รู้เรียกว่าอะไร เรียกตัวม้าแล้วกัน แล้วก็อันนี้สำคัญมากเป็น quest อยู่ข้างๆโซฟาเนี่ยค่ะ แถบซ้ายสุดของขวามือ เนี่ยที่เป็นรูปดาวเหมือนปฏิทินเนี่ยค่ะ กดเข้าไปนะคะ มันเป็น quest ตอนนี้ทำ quest โห จะหมดเวลาแล้ว1ชั่วโมง ทำ quest อาชีพ ถ่ายภาพหลังจากแฟชั่น อันนี้ก็จะเป็น quest เพิ่ม roommate ยังทำไม่สำเร็จนะ ยังไม่ได้ทำ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบสั้นๆ ถ้าเราทำเนี่ย ตามเนี้ยเราก็จะได้เงิน ได้เพิ่ม level up ได้คะแนน level up เห็นไหมคะ สีฟ้า 20 เนี่ย เป็นคะแนน level up เดี๋ยวพาไปทำงานก่อน เดี๋ยวไม่ทัน quest เดี๋ยวไม่ทัน quest พาไปทำงานก่อนนะคะ ให้ได้เงิน เดี๋ยว quest ไม่ทัน อยู่ๆก็มี surprise choice ขึ้นมา บางทีเนี่ยเราไปทำนู่นนี่มันก็มี surprise choice ก็ด้วยความที่ไม่ได้เติมตังค์นะคะ ไม่สามารถช่วยใครได้เห็นไหมครับ เค้กก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีฟรีไป กดไปค่ะ ก็จะไม่ได้อะไร แต่ถ้าสมมุติเราช่วยเหลือเพื่อนนะ บางทีเขาจะมีแบบ คูณคะแนนอันนู้นอันนี้ให้ภายใน1ชั่วโมงนะ ถ้าเราทำได้อะไรแบบเนี้ย ก็แล้วแต่ใครอยากลองเพิ่มก็เพิ่มดูนะคะ อันนี้ค่ะ เอาตัวซิมไปทำงานหาเงินก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ quest ทำ quest ให้ทันก็จะได้ของแล้วแต่ อันนี้มันเป็น quest เพิ่มอาชีพ มันจะได้อาชีพช่างภาพเพิ่มขึ้นมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไร อยากได้ ไม่รู้จะทันไหม เพราะว่าไม่ค่อยเติมตังค์ ไม่เติมตังค์ ไม่ค่อยเติมตังค์ในเกม ก็ต้องเป็นสายอดทนนะคะ ไม่เติมตังค์ในเกมก็อดทนค่ะ โดยประมาณนะ นี่เห็นไหมพลังในหลอดนะมันจะลดลง ไม่มีพลังแล้ว เขาก็จะบอกว่าให้ซื้อคัพเค้กนะ แล้วคุณก็จะได้พลังงานเพิ่ม ซึ่งก็ไม่เคยซื้อ แล้วก็ทำ quest ไม่ค่อยทัน เป็นสายอดทนค่ะ วิธีการให้พลังงานเพิ่มนะ กดดูใต้หลอดพลังได้เลย เห็นไหมคะว่ามันจะมีไปนอน อันแรกเลยไปนอน ไปห้องส้วม ไปอาบน้ำ แล้วก็ไปอ่างอาบน้ำนะคะ มันก็จะเพิ่มพลังขึ้นมา อย่างไปห้องส้วมเนี้ยถึงเวลาแล้ว ปวดอึแล้ว ไปอึได้ ถ้าไปอึตอนนี้ จะได้ 3 สายฟ้า อ่ะ ไปอึตอนนี้จ้ะ ไปกลับบ้านไปอึ กลับบ้านไปอึได้นะ แล้วกลับมาที่ทำงานได้ใหม่ ชีวิตจริงไม่ได้นะ ต้องอึที่ทำงาน อ่ะ กดส้วม เอา ขอโอเวอร์ เนี่ยเขายังไม่มานะ พอเรากดบ้านอ่ะ คือเขายังไม่มา เราขอโอเวอร์ เรียกเขามา เสร็จแล้วให้เขาไปนั่งส้วม ไปนั่งส้วมเดี๋ยวนี้ ฉันจะเอา3พลังงาน ได้ละ3พลังงานนะ แล้วก็ส่งเขากลับไปทำงานต่อ ได้อีก3พลังงานก็เอานะคะ เดี๋ยวเราจิ๊บคำนวณดูนะ จิ๊บจะคำนวณดูว่า ถ้าเราจะเล่นแบบ พอพลังงานเต็มหลอด แล้วเราก็กลับมาเล่นมาสั่งเขาได้เลยทันทีอ่ะ มันจะมีอยู่เห็นไหมคะ 1 นาที พลังงานจะเพิ่ม1สายฟ้า ก็แปลว่าประมาณ เอ้ย ไม่ใช่1นาที 2 นาที จะได้1สายฟ้า แปลว่า1ชั่วโมงอะเรามาควบคุมเขาครั้งหนึ่งอะ พลังงานจะน่าจะเต็มหลอดพอดีอะนะคะ แล้วก็สั่งให้เขาทำอะไรได้ ในสำหรับคนที่ไม่เติมเงินนะ อันนี้ไปโกแดไปบ้าน คนนี้อยู่บ้าน คนนี้จริงๆควรให้เดี๋ยวเปิดดู quest อีกนิดนึง ควรให้ไปหาตังค์ด้วยเหมือนกันนะ จะได้ช่วยหาตังค์ให้ได้ 650 เร็วๆ ภายใน1ชั่วโมงดูสิ quest จะเสร็จอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จ จะได้อะไรก็ยังไม่รู้ อันนี้ก็แนะนำคร่าวๆนะคะ ส่วนนี้เป็นหลอดพลังเห็นไหม 20 ก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเลเวลต่างๆ ปลดล็อกอะไรบ้างนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเงินของเรา ที่มี อันนี้เป็นช่องเติมเงินนะคะ ใครชอบเติมเงิน อยากทำ quest ได้เร็วๆ ได้ของเยอะๆ ก็เติมเงินไปได้เลย ก็ไอช่องนี้ช่องเนี้ย เดี๋ยวนะกดเข้านี้อีกทีนึง มันก็จะมีข้างบนเห็นไหม เติมเงินแบงค์ เติมเงินเหรียญ ซื้อคัพเค้กเลยก็ได้นะ อันนี้ก็ได้ นี่แฟชั่นก็ได้ด้วย fashion shop อันนี้อันสุดท้ายให้ระวัง มันคือการยกมรดกค่ะอย่าไปยุ่งกับมันมาก เพราะว่าจิ๊บเคยยกมรดกแล้ว แล้วก็เนี่ยนี่อ๋อ นี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งกดรูปภาพนะ รูปภาพอยู่ๆทุกบ้านก็จะมีรูปภาพค่ะ จะเป็นรูปภาพครอบครัวมันจะขึ้นให้ auto นะอัตโนมัติ นี่มี 3 คน แต่อีกคนนึงควบคุมไม่ได้ เดี๋ยววันหลังจะต้องมาทำเพิ่มให้เขาควบคุมได้เห็นไหมคนที่ 3 ยังไม่ปลดล็อก กดเข้าไปในรูปภาพค่ะ มันจะบอกเลยว่าตัวไหนควบคุมได้ นี่มีความชอบอะไรยังไง เรื่องราวของเขา แล้วก็นี่ generation นี่เป็นรุ่นจิ๊บหนึ่ง <laughs> เป็นรุ่นจิ๊บหนึ่งนะคะ แก่แล้วหลังค่อมผมงอก back to the house generation จิ้มไปที่ generation ด้านซ้ายก็จะไปดูรุ่นแรก คือตอน level 10 level 19เนี่ยมันจะมียกมรดกให้ พอยกมรดกให้มันก็จะควบคุมไม่ได้เลยให้ระวังนะอย่าไปกดมันไอ้พวกยกมรดก อันนี้ก็คือตอนแรกควบคุมได้ตัวเดียวเสร็จแล้วก็มาเพิ่มการควบคุม back to the game ไปก่อนนะ อันนี้เป็นการแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับเกมจะได้รู้ว่าทำอะไรยังไงนะคะ ซึ่งมันก็เล่นง่ายๆค่ะ ให้เขาทำนู่นนี่ได้เลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามดูจิ๊บจอยนะคะ เดี๋ยวก็จะพยายามที่จะเล่นเกม The Sims ต่อไปก่อน ตอนนี้ช่วงนี้ติด The Sims นะคะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเกี่ยวกับเกมทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็ทนดูมานะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะคะ จะได้รู้ว่า The Sims เนี่ยเล่นยังไงบ้าง ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ช่องจิ๊บจอยลาไปก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกม The Sims นะคะ โหลดมาได้ฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ